ทีนี้ ในตัวของ shockable กันบ้างนะครับ shockable เนี่ยส่วนใหญ่เราจะค่อนข้างคุ้นเคยกันอยู่แล้วCPR ช็อค แล้วก็ ถ้ามี refractory VT/VF นะครับถ้าตาม definition ก็คือ เราช็อค3ครั้งแล้วยังไม่ออกนะครับเราก็จะเริ่มให้ยาเป็น antiarrhythmic นะครับซึ่งก็จะมีตัว amiodarone กับ lidocaine ทีเนี้ยมันจะเริ่มมีปัญหาว่าถ้าเกิดว่าเราทำตามเนี้ยแล้วอ่ะมันยังไม่หายมันยังเป็น VT/VF อยู่ เราจะมีแนวทางการจัดการยังไงบ้างครับอาจารย์ป้อม
คือเราต้องเริ่มจากเทคนิคก่อนครับว่า เวลาเรา cardioversion หรือ defibrillation เราไม่หายเนี่ยมันมีทั้ง patient factor แล้วก็ technical factor อันแรกเนี่ย ก็คือเราใช้เทคนิคของการทำ defibrillation ที่ถูกแล้วหรือยังครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเคสที่มีประเด็นมีปัญหาเช่น chest wall เนี่ยไม่เหมาะกับการวาง paddle ครับว่าวางใส่เจลน้อยไปหรืออะไรที่สำคัญอีกอันคือเจลมัน cross กันเพราะว่าพอเจลมัน cross กันปุ๊บบางครั้ง มันดึงเอา electrical power เนี่ยวิ่งข้ามตรงเจลที่อยู่ที่ surface คนไข้ไปเพราะงั้นคนไข้ก็จะได้รับน้อยครับอันนึงเนี่ย มันอาจจะยากเกินไป นะครับแต่ว่าในสถานการณ์จริงเวลาเราทำ defibrillation มันจะมีอยู่ 2 ประเภทคือ 1 มันเป็น early recurrent หมายความว่าเคสเนี่ยมันมีปัจจัยที่ทำให้เกิด VTVF ค่อนข้างดุเดือดมาก แล้วก็เราทำ defibrillation ไปแล้วมัน terminate แต่มันมี early recurrent มันก็เลย เหมือนยังเป็น VF อยู่ตลอดเวลา กับอีกกลุ่มหนึ่งคือมันเป็น refractory เลยจริงๆ คือช็อกแล้วเนี่ย initial rhythm ก็ยังออกมาเป็น VF อยู่อะไรเงี้ยครับ ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ย จริงๆมัน manage ไม่เหมือนกัน แต่ว่าในสถานการณ์ทั่วๆไปเนี่ยเอาจริงๆ มันใช้ประสบการณ์ในการแยกค่อนข้างเยอะ ครับ เพราะงั้น ในจังหวะที่มีการ consult คนมาช่วยดูเป็น second call หรืออะไรด้วยเนี่ยครับ ก็เตรียมอุปกรณ์พวกนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าพอเข้ามารีวิวแล้วเนี่ยอาจจะมีแนวทางในการ manage ที่ต่างกันออกไปได้ ครับ อย่างที่สองก็คือ ถ้าสมมติว่ามันเป็น refractory VTVF เนี่ยครับ การวาง alignment ของ defibrillation ใหม่ก็อาจจะช่วยในระดับหนึ่ง ครับเหมือนกับเป็นการ change vector นะครับ หรือว่าทำเป็น double sequential อาจารย์ มีข้อมูลมาด้วย
ก็ที่ผมจริงๆผมเคยพูดไปแล้วเนาะแต่ทีเนี้ยขอย้อนกลับมานิดนึงแล้วกันครับ เรื่องของtechnical problem ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยเอาเรียนตามตรงว่าหลายครั้งเนี่ยรพชก็ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนตัว soft paddle คือหลายคนก็ติด soft paddle เนาะแต่ว่าทีเนี้ยบางทีพอเจลมันเสื่อม resistance มันเยอะขึ้น มันก็อาจจะทำให้พลังงานที่เข้าไปสู่ตัวคนไข้เนี่ยมันไม่ได้มากเท่าที่ควร หรือว่าในเรื่องของตำแหน่งที่เราติดบางทีเราติดค่อนข้างจะ anterior มามากคือ เราต้องนึกภาพว่าเวลาที่เราทำ defibrillation หรือ synchronized cardioversion เราต้องการให้ไฟอ่ะมันกระโดดจาก paddle หนึ่งไปอีก paddle หนึ่งโดยที่มันผ่านตัว heart ซึ่งกว่ามันจะไปถึง heart มันต้องผ่านอะไรบ้าง มันต้องผ่าน chest wall ผ่าน muscle ผ่าน ปอด แล้วก็เข้าไปถึง heart แล้วก็ออกจาก heart ก็จะไปเจอปอดอีก แล้วมันถึงค่อยแบบมาเจอ muscle แล้วก็มาเจอ paddle อีกข้างหนึ่งซึ่ง ไฟฟ้ามันวิ่งยากครับมันไม่ชอบ ไฟฟ้ามันชอบทางวิ่งง่ายๆ เพราะฉะนั้นปกติแล้วอะ กระแสไฟหรือพลังงานส่วนใหญ่มันจะไปตาม muscle เพราะว่า muscle น้ำเยอะ มันจะไปตามกับน้ำ มันก็จะวิ่งไปตาม muscle ที่มันอยู่หน้าอกเรา หรือว่าอย่างที่อาจารย์บอกก็คือ ถ้าเกิดว่าเราใส่เจลแล้วเจลมันเลอะเทอะ เจลมันเปื้อนจาก paddle หนึ่งข้ามไปถึงอีก paddle หนึ่งไฟฟ้ามันก็จะวิ่งทางนั้นครับ มันก็จะไม่ค่อยไปกระโดดผ่านหัวใจให้เรา พอไฟฟ้ามันไม่ไปผ่านหัวใจให้เรา การช็อกเรามันก็ไม่ได้ประโยชน์ เพราะว่ามันช็อกไม่ถึงหัวใจ อันนี้เป็นปัจจัยทางเทคนิคที่เราอาจจะต้องมารีวิวเหมือนเวลาที่เราบอกว่า เรา อะไรนะ เราใส่ tube แล้วมันมีปัญหาเราก็ต้องมาเช็ค tube เนาะว่าแบบ tube ตันไหม tube leak ไหม tube เข้าจริงไหมอะไรพวกนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะผมว่า หนึ่งก็คือเรื่อง technical problem ว่าโอเค เรื่องตำแหน่ง paddle หรือว่าการทำ vector change ก็คือการที่เราย้ายจากปกติที่เราทำเป็น anterolateral มาแปะเป็น antero posterior แทน เพื่อที่ว่าเราอยากจะให้ไฟมัน direct ให้เรามั่นใจว่าโอเคไฟมันผ่าน heart แน่นอนนะครับ หรือว่าการทำเป็น double sequential external defibrillation ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ว่ามันอาจจะเพิ่มโอกาสที่จะทำให้ไฟมันผ่าน heart ได้มากขึ้น แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะ word rhythm ได้มากขึ้น อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของการแก้ไข technical problem
ครับ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า มันน่าจะอยู่ใน guideline ไปยาวๆครับ double sequential แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะวางไว้ตรงไหน ผมคิดว่าถ้าน่าจะมีใครถามว่า เอ๊ะแล้วอย่างนี้ทำ double sequential แต่แรกเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ เออผมตอบเองก่อนแล้วกัน คือผมยังคิดว่า มันใช้เวลาคือมัน set up คนไข้ในระดับหนึ่งแล้วมันจะอาจจะต้องมี interruption เยอะขึ้น ในขณะที่ in general แล้วเนี่ยการทำ defibrillation ปกติก็ได้ผลดี ผมคิดว่าน่าจะเอามาใช้เป็นในลักษณะของการrescue เวลาที่ทำเทคนิคปกติแล้วไม่ได้ผลมากกว่าครับ
ครับก็มันค่อนข้างจะใช้ resource ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมคิดว่าถ้าทำเป็น routine ก็คงไม่สะดวกก็คงเป็น select case ไป
ใช่ใช่
มันจะเป็นตามเรื่องนี้แล้วกัน ทีนี้ส่วนเรื่องของการให้ยาอื่นๆเพิ่มเติม ถ้าเกิดสมมุติว่าอาจารย์ว่าเนี่ยให้amiodarone แล้ว lidocaine แล้วไม่หายเนี่ย ถ้าเราอยู่หน้างานถ้าสมมุติว่าเป็นรพชเลยเนี่ย เรามีทางทำอะไรอย่างอื่นได้ไหมครับ
จริงๆ ผมว่ายากมากแล้วครับ อย่างที่เราคุยแต่แรกว่า ACLS guideline เนี่ยมันดีไซน์มาให้ใช้ได้ในบริบทส่วนใหญ่หมายว่าเขาไม่ต้องการ specific diagnosis ขอแค่มันมาทรงประมาณเนี้ยเราทำแบบนี้ เพราะงั้นยาสองตัวที่เขาเลือกมาเนี่ยเป็นยาที่เหมาะ ในสถานการณ์ กว้างๆแล้วครับว่า สถานการณ์ส่วนใหญ่มันโอเค แต่ทีนี้เนี่ย ในคนไข้ที่เป็น refractory VF เนี่ยมันก็จะมี หลาย ๆ สถานการณ์ที่ต้องการ specific treatment แม้บางอันอาจจะเป็นในทางทฤษฎีนะครับ เช่น digitalis intoxication อันนี้ตัวดีเลย แต่ว่าบ้านเรามันไม่มี digibar อยู่ดีไม่รู้ทำไง เริ่มเป็นก็ตายแน่ๆครับ แต่ว่า คือยาพวกนี้บางทีมันก็อาจจะไม่ค่อย work ถ้ามันไม่ได้ antidote อะไรเงี้ยครับ คือกำลังจะบอกว่าอย่างแรก specific diagnosis จะต้องเริ่มมาแล้ว ซึ่งพอ EKG มันเห็นแต่ VF อะครับมันบอกไม่ได้หรอกมันต้องไปดูจาก ประวัติ ระหว่างนั้นโดยปกติเราก็จะมีทีมซักประวัติอยู่แล้วใช่ไหมครับในทีม CPR ซึ่งก็อาจจะต้องถามประวัติเพื่อให้ได้ specific treatment เพิ่มเติมว่าเฮ้ยคนไข้เขามีโรคประจำตัวเป็นอะไร มันจำเป็นจะต้องได้การรักษาอะไรที่เฉพาะหรือเปล่า มันจะมีโรคบางโรคครับที่ยาที่ให้เนี่ยมันอาจจะ ค่อนข้างจำเพาะ อย่างเช่นBrugada syndrome หรือว่าอะไรเงี้ยครับที่พอมันมี refractory VT/VF แล้วก็อาจจะจำเป็นต้องได้ยาพิเศษ อะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าตรงนั้นโดย setting ER ทั่วไปน่าก็คงหนึ่งหนึ่งคือไม่ได้ใช้สองคือต่อให้มีก็คงไม่ได้คิดกัน เพราะว่าให้ไม่เป็น ให้ไม่เป็นแน่ๆ
ใช่
ครับอ่ะงั้น
เรา
เอาเป็นว่า
ตามทฤษฎีแล้วว่ามันอาศัย specific treatment แล้วครับ คือส่วนใหญ่ถ้าเราเช็ค technical problem แล้วเราทำดีหมดแล้วเนี่ยครับยาให้ตาม standard ผมว่า choice ของโรงพยาบาลทั่วไปน่าจะหมดนะครับ
ทีนี้อาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะให้ยาเนี่ยมากกว่า 2 โดสที่ guideline แนะนำ เพราะอันนี้ผมต้องบอกว่าผมเคยเจอเคสหนึ่งที่มันเป็น refractory แหละ แต่ว่า setting มันเหมือน STEMI มันเหมือน MI มาก ๆ ผมก็เลยให้ lidocaine ไปโดสแรก 1.5 โดส 2 0.75 ทีนี้มันยังเป็น VF อยู่ให้Cordarone แล้วก็ไม่ลง ผมก็เลย ให้ตัวลิโดเคนไปเป็นโดสที่ 3 เป็นอีก 0.75 มิลลิกรัม แล้วปรากฏว่าขึ้น
จริงๆต้องถือว่าไม่ผิดเลยครับอาจารย์ เพราะว่า โดยทั่วไปต้องถือว่าคนไข้อะ cardiac arrest แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราหมดแหละคือ guideline มันหมดแค่สองรอบถูกไหมครับอาจารย์ ถ้าเราไม่ให้อะไรเนี่ยก็อย่างที่บอกกันว่า ถ้าเราไม่ให้อะไรแล้วเราเห็นว่า scene มันวน loop อะครับเป็น refractory VF อยู่เรื่อยๆ แล้วเราทำไม่ทำอะไรคนไข้ก็จะ loss แน่ๆอยู่แล้วเพราะงั้นการให้อีกครั้งหนึ่งไม่ได้เสียหายอะไร ถามว่ามันเสียหายอะไรบ้าง อย่างเช่น amiodarone เนี่ยจริงๆแล้ว preservative มันมี risk vasodilatation เพราะงั้นการ bolus amiodarone เข้าไปเนี่ยอาจจะมีผลทำให้เกิด profound hypotension ก็คือจริงๆมันก็เพิ่ม risk ในการเป็น PEA ครับ เพราะว่ามันมี vasodilatation มากเกินไป แต่ว่าก็ถ้ามันเป็น refractory VT/VF มันก็คง reasonable ถ้าคิดว่าไม่มี option อื่นแล้ว แล้วมันยังเปลี่ยนสถานการณ์นั้นไม่ได้ ก็อาจจะต้องให้โดสที่ 3 อะไรเงี้ยครับ แต่ต้องเตรียมใจว่าเราหลุดออกจาก VT/VF แล้วเราจะเจอ PEA ต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้น อะไรเงี้ยครับ อย่างของ lidocaine มันก็จะมี neurotoxicity มีอะไรซึ่งก็อาจจะต้องทำใจครับ
โอเค ได้ งั้นก็ประเด็นเรื่องของ refractory VT/VF ก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วด้วยอย่างที่บอกด้วย setting ของหน้างานโดยเฉพาะรพชเนี่ย มันไม่มี option นะ option มันน้อยมาก แต่ผมคิดว่าจริงๆแล้วแค่เราดูเรื่องของ technical problem เนี่ยอาจจะช่วยได้ พอสมควรแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของแบบการวางตำแหน่ง paddle การใช้เจล หรือว่าถ้าสมมติว่าตัวเราใช้เป็น soft paddle ที่แปะแล้ว soft paddle มันผ่านการใช้งานมานานแล้วมันอาจจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าแปะ soft paddle แล้ว defib ไม่ออกการเปลี่ยนมาทำ manual defibrillation อาจจะออก อันนี้ผมได้ยินมาจากท่านอาจารย์สมชายปีชาวัฒน์นะครับ แกเมาให้ฟังว่า ให้ระวังพวกแบบ defib pad บางทีเรา defib ไปหลายๆรอบแล้วมันมีปัญหาว่าแบบcontact มันเริ่มเสื่อม resistance มันเริ่มเพิ่มขึ้น แกบอกว่าเนี่ยมันมีเคสที่แบบแกก็แกะ pad ออกแล้วทำ manual defib ปึ้งขึ้นเลย อันนี้ก็อาจจะฝากไว้ว่า อาจจะฝากไว้ว่าโอเคมันอาจจะเป็นประเด็นที่สมมุติว่าเราหมด option แล้วอาจจะเป็นอีกหนึ่ง point ที่เราอาจจะคิดถึงได้ นะครับ
ครับ ครับ จริงๆ พอเรารีวิว technical error แล้วแล้วสุดท้ายก็ยังเสียคนไข้ไปอยู่ดีครับ ผมคิดว่ามันก็ เต็มที่แล้วนะ ก็ภูมิใจได้แล้ว <laughs> เคสมันยากครับ ครับ
โอเค งั้นก็ เราคงจบ session ที่1นะครับ <laughs> ด้วยเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ จบ session Cardiac Arrest ไว้ตรงนี้ก่อน
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ